ครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงในส่วนของ บริเวณลานนะครับของโซลทาวเวอร์นะครับ จุดเด่นเลยนะครับ เข้ามาก็จะเห็นเป็น นะครับเป็น ศาลานะครับ เป็นศิลปะเกาหลีแท้เลยนะครับ และในส่วนของตัว ที่ขาย นะครับ ticket อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีกาแฟนะครับร้อนๆนะฮะ ช่วงนี้อุณหภูมิ ติดลบครับที่ หก องศาเซลเซียสนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ สูง สองร้อยสามสิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลทีเดียวนะครับ ถือเป็นหอคอยที่สูงนะครับที่ระดับโลกทีเดียว เอาละครับ กลับลาด้วยคลิปสั้นๆหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกันด้านในนะครับ ที่ฐานล่างนะครับของ โซลทาวเวอร์นะครับ กลับลาแล้วนะครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ